มาสามสิบเก้าแรงนะครับ เป็น เอฟ ซี จากทางจังหวัดเลยนะครับ อุดหนุนเซลอ้วนไปหนึ่งคันนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพดีๆเลยนะครับ ดูครับสีใบมีดด้านหน้าแทบไม่ถลอกเลยนะครับ เป็นรถมือสองสภาพใกล้รถใหม่เลยนะครับ อ่า คันนี้ถือว่าเกรด สาม เอ นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทางจังหวัดเลยนะครับ รถสวยๆขึ้นรถบรรทุกแล้วนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ หลังจากขึ้นรถสวยๆแล้ว จะขายรถนะครับ จะขายรถที่ราคาไม่ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ อ่ะ มีคันไหนมั่งนะครับ มีสภาพไหนมั่ง จะพาไปดูนะครับ อ่ะ เอฟ ซี นะครับ ถามมานะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ เศรษฐกิจติดลบ <laughs> ว่าเป็นติดลบยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าเงินมันไม่มีในมือนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ก็บอกว่าอยากได้รถแต่อยากได้ราคาประหยัดนะครับ อ่ะ เสี่ยอ้วนช่วยรีวิวให้ดูหน่อย อ่ะ จัดไปนะครับ สามคันนี้นะครับ ราคาไม่ถึงแสนนะครับ ราคาไม่ถึงแสน ขายเท่าไหร่ อ่ะ คันกลางนะครับ มีผันหลังให้ด้วยนะครับ เป็น แอล ยี่สิบหก แรงนะครับ สองหกศูนย์สอง ดี ที นะครับ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท มีด้านหน้ามีผ่านหลังนะครับ ไม่เอาผ่านหลังลดไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน ไม่เอาผ่านหลัง เหลือ สามหมื่นห้าพัน ป๊าด อะไรจะถูกขนาดนั้น <laughs> อ่ะ สนใจก็เข้ามาเอานะครับ อ่า อ่ะ ได้เต็มที่อยู่ ไม่เอาผ่านหลังนะครับ สามแสน เอ่อ สามหมื่นห้าพัน บาท อ่ะ คันถัดมานะครับ เป็น แอล วัน สามสาม นะครับ แอล วัน นะครับ ขนาด สามสิบสาม แรงม้านะครับ <coughs> คันนี้นะครับ สีค่อนข้างดูเงาเลยนะ เฮ้ย โอ้ย <coughs> เครื่องดีนะครับ มีชุดด้านหน้านะครับ มีผันหลังนะครับ อ่า ยางหลังเป็นยางที่ใหม่เลยนะครับ ยางหลังใหม่เลยนะครับ อ่า ดูแล้วเพิ่งเอาใส่นะครับ หนวดยางยังไม่ถลอกเลย อ่ะ ยางหลังหนึ่งคู่นะครับ อ่ะ ใหม่นะครับ มีผันหลังหนึ่งชิ้นนะครับ คันนี้อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาท อ่ะ อันนี้ขนาด สามสิบสาม แรงม้านะครับ เป็น โฟร์วีล ด้วย ก็เอาไปไถไร่น่าจะเหมาะเลยนะครับ มีด้านหน้าด้วยนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาท <laughs> รถไม่ถึงแสนเหมือนกันนะครับ อ่ะ ใครมองหา อ่า หกหมื่นห้าพัน นะ มีด้านหน้ามีผันหลัง สามหมื่นห้าพัน ไม่มีผันหลัง อ่ะ คันนี้นะครับ อีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เป็นรถไทยนะครับ อ่า สองคันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นนะ อ่า คันนี้เป็นรถไทยนะครับ สามสิบสี่ แรงนะครับ อ่ะ สีเดิมนะครับ นี่สีเดิมนะ สีเดิม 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 <laughs> อ่า เซลวันติดดูเครื่องยังแน่นนะ อ่า ยางก็จะตามสภาพเขานะครับ อ่า ตามอายุการใช้งานเขา อ่า มีด้านหน้า มีผ่านหลัง เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า ใช้ได้นะครับ เครื่องดีเลยนะครับ ใช้ได้เครื่องดีเลยนะครับ อ่า แต่ว่าเป็นเป็นรถที่ขายตามสภาพนะครับ ลูกค้าก็อาจจะไปเก็บงานเพิ่มนะครับ อ่า เก็บเงิน อ่า เก็บงาน <laughs> อ่ะ อาจจะไปหา อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟัง โอ้ พูดแล้วก็งงตัวเอง อ่ะ ขออนุญาตวางโทรศัพท์ติดเครื่องแป๊บเดียวนะ อ่า หลายท่านก็อยากฟังเสียงนะครับ ว่ารถคันนี้มันเป็นยังไง อ่าเสียงเพราะเลยนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมเครื่องดีนะครับ เสียงค่อยเสียงปื้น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 เลยครับ อ่าครับ อ่าไมค์ยังขึ้นปกตินะ ไมค์ยังขึ้นปกติครับ อ่าไมค์เข็มไมค์ขึ้น ครับ เครื่องก็ไม่ไอนะ เครื่องยังแห้งๆอยู่ นี่ไม่ไอไม่ไอครับ เครื่องไม่ไอโอ้ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่ได้ยินเสียง อ่า ดับเครื่องก่อน อ่ะสตาร์ทให้ดูแล้ว อ่า ก็ขายตามสภาพนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ ก็สภาพก็ไม่ได้ล้างครับ เพิ่งมาถึงอย่างนี้นะ แห้งๆอยู่นะ <laughs> มีดีมีโคลนเต็ม อ่ะยางหลังจะด้อยหน่อยนะ ดอกต่ำนะครับ อ่า ดอกต่ำนะครับ อ่ายางหน้าก็ดอกก็ประมาณนั้นแหละครับ แต่เนื้อตัวยังแห้งอยู่นะครับ ตัวไม่เยิ้มเครื่องไม่มีปัญหา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีด้านหน้ามีฝาหลังนะครับ ขายตามสภาพนะ คุณลูกค้า อ่า สนใจก็เอาไปเก็บงาน เอาไปใช้เอา เอาไปใช้ดู ไม่ใช่ใช้เอา อ่า ก็ อ่า คันนี้น่าจะใช้ได้เลยนะครับ คันนี้ก็น่าจะใช้ได้เลย อ่า เครื่องดี คันนี้ อ่า เครื่องดีอยู่นะ แต่ดูแล้ว มันไม่มีด้านหน้านะครับ <laughs> ใครจะไปตัดหญ้าก็ ก็ลองดูนะครับ อ่า ไม่เอาหางก็คิดด้วย สามหมื่นห้า สามหมื่นห้า หกหมื่นห้า แล้วก็ อ่า เก้าหมื่นห้า อ่ะ ลดราคาไม่ถึงแสนนะ อ่ะ ไม่ถึงแสนมันเก่าใช่ไหม <laughs> อ่ะ ก็มองรถสวยๆได้นะครับ ขายทุกอย่างนั่นแหละ ขอให้ลูกค้าซื้อนะครับ ขายทุกอย่างนั่นแหละครับ แต่พอดีมีเก่าๆมาสาม สองสามคันนะครับ มันเรียงกันอยู่ก็อยากรีวิว อยากนำเสนอดูนะครับ ก็เผื่อ เอฟ ซี อยากได้ เผื่อ เอฟ ซี สนใจนะครับ อ่ะ ใครอยากได้ใหม่ๆนะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ อ่า ยันมานะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ สามห้าเจ็ด เอ นะครับ ยันมาสามสิบเก้าแรง ยันมาห้าสิบเอ็ดแรง อ่ะ ซื้อสดซื้อผ่อนได้เลยนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้เลยนะครับ จะหรือจะเอาเก่าๆอย่างเงี้ยมาตีเทิร์นก็ได้ <laughs> หรือจะยังไงก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ อันนี้ยันมา อันนู้นคูโบต้า <laughs> ขายทุกคันนะครับ เป็นช่วงทำนานะ ใครซื้อไปแค่ทำนาก็เลือกเก่าๆอย่างนั้นได้ ใครซื้อเพื่อไปใช้งานอย่างอื่นก็เลือกเอาสวยๆเลือกเอาสวยๆนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แท็กเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนโทรมานะครับ สวัสดีครับ